สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับฟังก์ชันแกมมากันนะครับ ฟังก์ชันแกมมา โดยที่ ฟังก์ชันแกมมาก็จะนิยามออกมาเป็น แกมมาของ z นะครับ เท่ากับ อินทิเกรตจาก 0 ถึงอนันต์ ของ e ยกกำลัง x นะครับ คูณกับ x ยกกำลัง z ลบ 1 dx นะครับ ต่อมาสมบัติของมันก็คือ 1เลยนะครับ แกมมาของ z บวก 1 นะครับ จะเท่ากับ z แกมมา z แกมมา1ส่วน2เท่ากับ รูทพายนะครับ ต่อมาแกมมา m จะเท่ากับ m ลบ1 Factorial นะครับ ตรงนิยามของมันนะครับก็คือว่า ส่วนจริงของ z นะครับมีค่ามากกว่า 0 หรือจะพูดง่ายๆก็คือ z จะไม่เป็น 0 นะครับ ต่อมาตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ลองให้หาค่าแกมมา 1.5 ซึ่งแกมมาของ 1.5 เขียนในอีกรูปก็คือแกมมาของ 1 บวกกับ เศษ1ส่วน2นะครับ เราจะไป ใช้สมบัติ แกมมา z บวก 1 เท่ากับ z คูณกับแกมมา z นะครับ ก็จะได้ว่า เศษ1ส่วน2แกมมาของเศษ1ส่วน2นะครับ ต่อมาแกมมาเศษ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ square root พายนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ แกมมา 1.5 มีค่าเท่ากับ รูทพายส่วน2นะครับ เป็นคำตอบ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่ 2 นะครับ exercise 2 ให้หาว่าแกมมาของ 3.5 มีค่าเท่าไหร่ ซึ่ง 3.5 เราเขียนในรูปของ 1 บวก something อะไรบางอย่างก็คือ 1 บวกกับ 2.5 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 2.5 2.5 เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ 5 ส่วน 2 ก็จะเป็น 5 ส่วน 2 แกมมาของ 2.5 เขียนแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น 5 ส่วน 2 แกมมาของ 1 บวกกับ 1.5 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 5 ส่วน 2 เขียนมาเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น 1.5 1.5 เขียนในรูปเศษส่วนก็คือ 3 ส่วน 2 แล้วก็แกมมา 1.5 นะครับ แกมมา 1.5 เราหามาไว้แล้วก็คือ square root pi ส่วนด้วย 2 นะครับ ก็มาแทนค่าก็จะได้เป็น 5 ส่วน 2 คูณกับ 3 ส่วน 2 คูณกับ root pi ส่วน 2 นะครับ คูณกันให้เสร็จก็จะได้เป็น 15 หาร 2 กำลัง 3 ก็คือ 8 นะครับ 15 รูทพายส่วน 8 เป็นคำตอบครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการหาค่าแกมมาของจำนวนเต็มนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ให้หาว่าแกมมา 3 มีค่าเท่าไหร่ เราจะไปใช้สมบัติแกมมา m เท่ากับ m ลบ 1 Factorial นะครับ ก็จะได้ว่าแกมมา3เท่ากับ3ลบ1 Factorial ซึ่ง3ลบ1มีค่าเป็น2 2 Factorial 2 Factorial ก็คือ2คูณ1ก็จะเท่ากับ2เป็นคำตอบครับ นี่คือค่าของแกมมา3ต่อมา ให้หาว่าแกมมา5มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งแกมมา5ก็คือเอา5ลบ1 Factorial 5ลบ1 Factorial ก็มีค่าเท่ากับ4 Factorial 4 Factorial ก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ4 3 12 12คูณ2ได้24เป็นคำตอบครับ นี่คือค่าของแกมมา5นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างง่ายๆนะครับ ต่อมาในกรณีที่เอาไปใช้จริง ก็คือการหาอินทิเกรตนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเขียนโจทย์ก่อนนะครับ จงหา อินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์ของ e ยกกำลังลบ x ยกกำลังอัลฟา อัลฟา dx ว่ามีค่าเท่าไหร่ โดยที่ อัลฟา เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกก็อย่างเช่น 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ เจ้าตัว Gamma function มาหาอินทิเกรตพวกนี้นะครับ ก็ จากนิยามของ Gamma function ก็คือ แกมมา z เท่ากับ อินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์ ของ e ยกกำลังลบ x คูณกับ x ยกกำลัง z ลบ1 dx นะครับ หลังจากนั้น ถ้ามาสังเกตที่โจทย์จริงๆ ตรงนี้เป็นลบ x แต่โจทย์เป็นลบ x ยกกำลังอัลฟานะครับ ซึ่งอัลฟาเป็นค่าคงที่ เราจะแทนตัว u นะครับ ตัว u เป็น คือจะให้ u เท่ากับ x ยกกำลังอัลฟานะครับ แล้วคราวนี้พี่ก็จะดิฟ u เทียบ x ออกมาก็จะเป็น du by dx เท่ากับอัลฟา x ยกกำลังอัลฟาลบ1นะครับ ซึ่ง du ก็จะมีค่าเท่ากับอัลฟา x ยกกำลังอัลฟาลบ1 dx นะครับ หรือ dx เท่ากับ du ส่วนด้วยอัลฟา x ยกกำลังอัลฟาลบ1ก็คือย้ายอัลฟา x ยกกำลังอัลฟาลบ1ไปหารกับ du นะครับ คราวนี้ก็แทน u ที่เป็น x ยกกำลังอัลฟาและ dx ที่คำนวณมาไปใส่ในโจทย์นะครับ ก็จะได้ว่า เดี๋ยวพี่ขอเขียนก่อนก็คือแทน u และ dx ที่ได้ลงในโจทย์นะครับ ก็คืออินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์โจทย์ก็จะเป็น e ยกกำลังลบ x กำลังอัลฟา dx มีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์ e ยกกำลังลบ u นะครับ คูณกับ dx dx ของเราก็คือ du หารด้วย อัลฟา x ยกกำลังอัลฟาลบ1นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น เศษ1ส่วนอัลฟาอินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์ e ยกกำลังลบ u x ยกกำลัง อัลฟาลบ1เอา x ขึ้นไปข้างบน ยกกำลังตรงนี้ก็จะเป็น ติดลบอัลฟาบวก1นะครับสลับเครื่องหมายกัน ตามด้วย du ซึ่ง เราจะสังเกตว่า u มันเท่ากับ x ยกกำลังอัลฟา ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เป็น x ยกกำลังลบอัลฟาบวก1 x ยกกำลังลบอัลฟาบวก1มันก็คือ x ยกกำลังลบอัลฟา คูณกับ x นะครับ x ยกกำลังลบอัลฟา ก็คือ เศษ1ส่วน u ตรงนี้ก็จะเป็นตัว x ซึ่ง มันก็คือ u ยกกำลัง1ส่วนอัลฟา หลังจากนั้น พี่ก็จะแทน ตัว x ยกกำลังลบอัลฟาบวก1ลงไปนะครับก็จะได้ว่า เศษ1ส่วนอัลฟา อินทิเกรตจาก0ถึง อนันต์ e ยกกำลังลบ u แทนเข้าไปก็จะเป็น 1ส่วน u ก็คือ u ยกกำลังลบ1 u ยกกำลังลบ1แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วยอัลฟา du นะครับ หลังจากนั้นก็มาเทียบกับนิยามของแกมมาฟังก์ชันข้างบนนี้ก็คือ จะเห็นว่าข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น x แล้วตามด้วย dx ในกรณีนี้ก็คือข้างบนเป็น u ด้านล่างเป็น u ตามด้วย du นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วนอัลฟาแกมมาของ z ในที่นี้มันก็คือ z ลบ1แต่ในกรณีนี้ก็คือ1ส่วนอัลฟาลบ1แสดงว่าถอดอินทิเกรตตรงนี้มาก็จะได้เป็นแกมมาของ1ส่วนอัลฟานะครับ ก็คือคำตอบของอินทิเกรตจาก0ถึงอนันต์ของ e ยกกำลังลบ x ยกกำลังอัลฟา dx โดยที่อัลฟาเป็นจำนวนเต็มบวก เสร็จแล้วครับหากมีใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย